โอ้ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง มะม่วงนะ นี่ม่วงอันนี้ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง นี่ม่วงอันนี้สองหน่วยนะ เพิ่นฝากมาให้ ก็มีม่วงอันนี้อีกสี่หน่วย ม่วงหยังเขาเอิ้นบ่ฮู้เด้อพี่น้อง ก็มีม่วงสุก ม่วงสุกมี 2 4 6 8 10 หน่วย 12 14 16 หน่วยพี่น้อง พุ้นน่ะ สิเต็มลังบักใหญ่ ป๊า ส่ำว่าแม่นตลาดขายมะม่วงเลยพี่น้อง ก็กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวของฝากจากเอื้อยแพรวาเนาะ ช่องเพิ่นก็สาวลาวพากินแพรวาเนาะ ช่องเพิ่นเนาะ ฝากไปติดตามได้เด้อเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ ที่เพิ่นฝากของฝากมาให้นี่พี่น้อง กล่องใหญ่เลย นี่สิมีของฝากกล่องบักใหญ่พี่น้อง แกะเบิ่งพี่น้องนะ เต็มกล่อง <laughs> ว้า พุ้นน่ะ กล่องใหญ่เลยพี่น้อง ของฝากเพิ่นนี่ ฝากจากเอื้อยแพรวาเพิ่นเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ เอื้อยแพรวาที่ส่งของฝากมาให้เนาะ ได้จกให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง เต็มกล่องพี่น้อง นี่เดี๋ยวมีหนังสือพิมพ์รองอยู่เด้ <laughs> นี่พี่น้อง พาเบิ่ง ของดีพี่น้อง ของดีเมืองนครราชสีมาพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง เหลืองอ่อยๆ เลยพี่น้อง งามๆ หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องไปเด้อ หอมๆ พี่น้อง มีแต่ลูกงามๆ พี่น้อง มะม่วง มะม่วงนครราชสีมาเนาะ เพิ่นอยู่นครราชสีมา เอื้อยแพรวาเนาะ อ๋อ หลายพี่น้อง เต็มกล่องบักใหญ่เนาะ พุ้นน่ะ อ๋อ หน่วยนี้พี่นะ งามๆ พี่น้อง เหลืองอ่อยๆ เลย หอมห่วยๆ พี่น้อง หลายขนาดเพิ่นฝากมาให้ เพิ่นสิกินหมดบ่เนาะบัด โอ้ หน่วยนี้งามมาเลยพี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆ หมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงสุก บ้านเพิ่นมีสวนหมากม่วงเนาะ บ้านเอื้อยแพรวาเพิ่นเลยฝากหมากม่วงมาให้ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง มีแต่ลูกงามๆ เหลืองอ่อยๆ มาแกะใส่กันนี่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย แกะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำแน่นี่ <laughs> หน่อยหลายส่ำใดเจ้าว่า ตัวนี้สีเขียวพี่น้อง ตัวนี้ นี่ตัวสุกตัวเหลือง นี่ตัวสุกเนาะ ตัวสุกเด้อ แยกไว้เด้อ ตัวใด เอาสุกเนาะ อ๋อ พี่น้อง มีแต่ลูกเหลืองๆ หอมห่วยๆ พี่น้อง <laughs> หลายลูกขนาดเพิ่นฝากมาให้ เต็มกล่องบักใหญ่ เพิ่นมีแต่ลูกใหญ่ๆ ลุ่มๆ นี่ของแท้เด้อ ลุ่ม พุ้นน่ะ ว้า กินมะม่วงก็สวยบ้านเฮาเลยนี่ แม่นบ่วะ มะม่วงหยังเพิ่น เพิ่นฝากมาให้ช่วงก่อน หากินหากะหมดพี่น้องเอ้ย มะม่วง หลายขนาด มะม่วงสุก มะม่วงสุก มะม่วงดิบก็มี เหลืองๆ ก็มี หลายแต่มะม่วงสุกเนาะ เพิ่นเอาให้เนาะ หอมห่วยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ພຸ້ນນະ อ๋อ ส่ำประมาณเป็นตลาดนัดพี่น้อง อ้าว ลูกละ 20 บาทเด้อพี่น้อง <laughs> อ้าว มะม่วงนี่แซ่บเด้อ เพิ่นฝากมาให้ตอนมันสุก ป๊อ หน่วยนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โคตรใหญ่เลยตัวนี้ พุ้นน่ะ มะม่วงหยังเพิ่นอันนี้ บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ
ถามเอื้อยแพรวา
ป๊า กับสำคาพุ้นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อยู่สองหน่วยพุ้นน่ะ ป๊า โน่น ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปปกๆ เนี่ย หลายขนาดพี่น้อง มะม่วงพุ้นน่ะ ส่ำเป็นตลาดขายมะม่วงเลยพุ้นน่ะ เพิ่นให้มาหลายขนาดพุ้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หน่วยนี่ อ๋อ ตัวพี่น้องงามขนาด มะม่วงเหลืองอ๋อ เหลืองอันห้อยๆ อยู่เขาเอิ้น <laughs> ว่ามันทองคำเว้ยพี่น้อง รวยๆ บาดนี้ ได้ทองคำแล้วอย่าพา ว่าตัวนี้สองลูกนี่มันใหญ่พี่น้องนะ อ๋อ บักม่วงหยังเพิ่น บักม่วงแก้วบ่ ม่วงหยังล่ะบ่ อ๋อ พุ้นน่ะ โอเคเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี ขอขอบใจหลายเด้อเอื้อยแพรวาเนาะ ขอให้ช่องปังๆ นะ ถึงหมื่นซับ แสนซับ โอ้ย ถึงหมื่นแล้วเนาะ เพิ่นถึงหมื่นแล้ว ถึงแสนซับไวๆ เด้อเอื้อยแพรวา